เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะคะค่ะดิฉันนางสาวเบญจมาศสอนน้อยนะคะนักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการค่ะทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะคะ ค่ะอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาในงานในครั้งนี้สำหรับนักเดินป่าเมื่อเช้านะคะเราก็ได้พบเจอกันไปแล้วนะคะเมื่อเช้านี้แปดกิโลเมตรเป็นอย่างไรบ้างหวังว่าระยะทางแปดกิโลเมตรนะคะจะนำความประทับใจไม่มากก็น้อยนะคะให้กับนักเดินทางทั้งทุกท่านนะคะแล้วก็หลังจากเสร็จงานนี้นะคะเรายังมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับผู้ที่พิชิตแปดกิโลเมตรของเราได้ด้วยนะคะค่ะอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะคะนอกจากจะมีกลุ่มหินบริเวณนี้แล้วนะคะในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะยังมีดอกไม้นามพระราชทานนะคะต่างๆที่สวยงามนะคะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวหรือสาย adventure นะคะเข้ามาร่วมเดินนะคะ เส้นทางแปดกิโลเมตรวันนี้นะคะเป็นการเปิดเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นพิเศษของกิจกรรมของวิสาหกิจในครั้งนี้ค่ะแต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเองนะคะเรามี แหล่งท่องเที่ยวแปดจุดให้นักท่องเที่ยวได้สามารถเดินเองหรือจะให้เจ้าหน้าที่ศูนย์นะคะนำพาเดินได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะหวังว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะจะสร้างความประทับใจให้ทุกท่านแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งในครั้งถัดไปนะคะขอขอบคุณค่ะ
ครับ
เรียนท่านวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านสุริยาฟูสกุลรัตน์ผอ.ทสจ จังหวัดมุกดาหาร ท่านสมพงษ์คุ้มสุวรรณนายอำเภอเมืองมุกดาหาร รักษาราชการแทนปลัดจังหวัดมุกดาหาร ท่านอนุชิตชนวัฒน์ปัญญา วัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหหนึ่งทำป่าหลายผอ.ทททสำนักนครพนม ท่านสวดีขนกล้า ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด พัฒนาการจังหวัด พาณิชย์จังหวัด ท่านทองเสริฐใจตรง รองนายแพทย์สสจมุกดาหาร ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัด รองผู้กำกับคมกฤษวงชารี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสีนวล ท่านกำนันทองใส กำนันตำบลนาสีนวล ท่านผอ.ปิโยลุสุข ผอ.โรงเรียนผาเทิบวิทยา ผู้นำชุมชน และก็ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ กับผม นายสุภสิทธิ์จำปาวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจชีวภาพ ในนามของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ เบโดเป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนนำทรัพยากรชีวภาพมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ เบโดมีหลักการทำงานอยู่สามประการด้วยกัน เรียกว่าเบโด concept คือ หนึ่ง นำทรัพยากรชีวภาพที่มีในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สอง การผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ สาม มีการแบ่งปันรายได้ไปอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืน เบโดได้นำเครื่องมือการตลาดที่เรียกว่าท่องเที่ยวชีวภาพเข้ามาช่วยส่งเสริมชุมชน โดยใช้ทุนทางธรรมชาติ ทรัพยากรชีวภาพที่โดดเด่น รวมทั้งภูมิปัญญามาสร้างกระบวนการ เส้นทางท่องเที่ยวกิจกรรมสันทนาการเพื่อดึงดูดให้ผู้คนเข้าหาชุมชน เกิดการจับจ่ายใช้สอย เกิดรายได้ โดยเฉพาะนำไปใช้กับชุมชนห่างไกลใกล้ชิดกับพื้นที่อนุรักษ์ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา วิสาหกิจชุมชนภูผาเทิบ จัดกิจกรรมท่องเที่ยวชีวภาพในชื่องานว่าชมนาคาสามพิภพ สุขสงบเมืองมุกดาหาร สำราญลำผญา รักป่าภูผาเทิบ เปิดป่าแม่น้ำโขง ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนเป็นอย่างยิ่ง เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ในครั้งนั้นไม่ต่ำกว่า สองแสน บาท รวมทั้งได้มีการประชาสัมพันธ์ให้คนภายนอกได้รับรู้ของดีของจังหวัดมุกดาหาร ผ่านชุมชนเครือข่ายของเบโดจาก สิบ จังหวัดที่มาร่วมงานในครั้งนั้น ครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่สอง โดยบูรณาการทำงานร่วมกันหลายฝ่าย ทั้งอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ ททท.สำนักงานนครพนม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด วิสาหกิจชุมชนภูผาเทิบ และชุมชนใกล้เคียง กิจกรรมแบ่งออกเป็นสองช่วง คือช่วงเช้ามีการเดินศึกษาเส้นทางภายในอุทยานระยะทาง แปด กิโลเมตร ช่วงเย็นเป็นงานร่วมสังสรรค์ อุดหนุนสินค้าชุมชน ในบรรยากาศยามเย็น ชมการแสดงและการละเล่นพื้นบ้าน การจัดกิจกรรมในเดือนตุลาคมเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว พื้นที่ลานในอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบจะมีดอกไม้เฉพาะถิ่น นามพระราชทานกำลังบานสะพรั่งได้แก่สร้อยสุวรรณา ดุสิตา ทิพเกสร สลัดจันทร มณีเทวา และหญ้าน้ำค้างเป็นต้น ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติในช่วงเช้าได้สัมผัสชื่นชมไปแล้ว เป็นบรรยากาศที่น่าเชิญชวนให้ผู้คนที่ชอบธรรมชาติ บรรยากาศแบบสงบ ได้มาพักผ่อนใช้ชีวิตแบบสโลไลฟ์ หัวใจของการจัดท่องเที่ยวชีวภาพในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนต่อยอดวิสาหกิจชุมชนภูผาเทิบ ในความร่วมมือกับอุทยาน สื่อสารให้คนภายนอกได้เห็นคุณค่าของป่าภูผาเทิบ วิถีชุมชนคนฝั่งแม่น้ำโขง ได้มาสัมผัสวิถีที่เรียบง่าย รับประทานอาหารปลอดภัย ผ่อนคลายกับธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ ทำกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ ได้อุดหนุนชุมชนทั้งในรูปแบบการซื้อผลิตภัณฑ์ อุดหนุนบริการต่างๆ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมากขึ้น ดังแนวคิดที่ว่า อนุรักษ์แล้วต้องมีกินมีใช้ด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงานขอบคุณครับ
สุภสิทธิ์จำปาวงศ์นะครับผู้แทนจากสำนักงาน พัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วนราชการนะครับ ทั้งที่ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วก็อยู่ด้านล่างนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นครพนมแต่ว่ามีหน้าที่ดูแลจังหวัดมุกดาหารด้วยนะครับ ท่าน นายอำเภอเมือง ท่านนายกอบตนาศรีนวลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนาศรีนวล ตลอดจนท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักท่านนะครับ กับผมนายวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานชมนาคาสามพิภพ สุขสงบเมืองมุกดาหาร สำราญลำผญา รักป่าภูผาเทิบเปิดป่าแม่น้ำโขง โยงวิถีชนสองฝั่งครั้งที่สอง จัดโดยเบโดนะครับหรือ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ ร่วมกับทางททท แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือทางอุทยานด้วยนะครับแล้วก็หน่วยที่เกี่ยวข้อง ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า สิ่งสำคัญก็คือว่าจังหวัดมุกดาหารของเราเนี่ย ถือว่า ได้เปรียบ ในสิ่งที่เป็นฐานชีวภาพ ผมก็พยายามแปลคำว่าฐานชีวภาพนี่แปลว่าอะไร ก็แปลภาษาง่ายๆตามที่ผมรับรู้ ชีวะก็คือชีวิต ภาพก็สภาพก็คือสภาพของสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรา นั่นก็คือธรรมชาติทั้งหมดทั้งมวล รวมทั้งสถานที่แห่งนี้ที่เราเรียกว่าอุทยานภูผาเทิบ ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติอิฐหินดินทรายปูน ภูเขา และรวมทั้งต้นไม้สัตว์ป่าต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ แล้วก็จากรุ่นสู่รุ่นรักษามาจนถึงวันนี้ เพราะเรามี สิ่งที่เรียกว่าบรรพบุรุษเราได้ดูแลรักษาทรัพยากรแห่งนี้ลงมา สิ่งสำคัญก็คือว่าทรัพยากรตรงนี้น่ะมันจะสืบต่อไปในอนาคตได้ยังไง และการสืบต่อ ไม่ใช่ว่าแค่สืบต่อเท่านั้นแต่จะทำยังไงให้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนในชุมชนแห่งนี้ ที่จะได้รับประโยชน์ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม วันนี้เบโดเข้ามาเพื่อสร้างจิตสำนึกกระตุ้นกระแสให้พวกเราได้เห็นคุณค่าของทรัพยากรที่พวกเรามีอยู่ชาวมุกดาหารได้มีอยู่ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ ผมเคยพูดในที่หลายครั้งแล้วณสถานที่แห่งนี้ ว่าผมรู้จักภูผาเทิบตั้งแต่ผมสมัยเด็กๆรู้จักในบทเรียนได้อ่านหนังสือ แล้วก็ได้ดูเห็นรูปภาพ จนมาถึงวันนี้ได้มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีโอกาสมาเห็นสภาพข้อเท็จจริง ซึ่งเอาละผมอาจจะยังไม่เคยเดินไปถึงปลายทางแปดกิโล แต่ว่า ผมก็มีโอกาสไปสัมผัสในเบื้องต้นเดินไปพอสมควรแล้วก็เห็นทรัพยากรธรรมชาติวันนี้อาจจะมีสิ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ต่างๆเกิดขึ้นมากมายแต่ที่นี่คือฐานทรัพยากรที่สำคัญที่ผมคิดว่าถ้าเรามีอยู่แล้วเรามาเติมเต็มอีกนิดหน่อย มันจะเกิดคุณค่าและก็ลงทุนน้อยที่สุดแต่สิ่งสำคัญก็คือจะทำยังไงให้คนในพื้นที่ของเราเนี่ยได้เห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ตรงนี้และร่วมกันในการที่จะเอาสิ่งที่เป็นคุณค่าตรงนี้ มาก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ วันนี้เบโดเข้ามา มาช่วยในการส่งเสริมกระตุ้นเตือนให้พวกเราได้เห็นถึงคุณค่าตรงนี้และเราก็คิดว่าวันนี้เป็นจุด ที่เริ่มต้นที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นคุณค่าตรงนี้แล้วก็ช่วยกันในการกระตุ้นเตือนให้พวกเราเห็นคุณค่าถ้าหากว่าเรายังไม่เห็นคุณค่า ไหนเลยที่คนอื่นเขาจะมาเห็นคุณค่าหรือมาเยี่ยมมาเยือนเพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือคนในชุมชนต้องเห็นคุณค่าของสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเราก่อน วันนี้ถ้าเรารวมพลังกันบูรณาการการทำงานของส่วนราชการต่างๆร่วมกันในการขับเคลื่อนผมคิดว่าอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบแห่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่ทำให้พี่น้องประชาชน โดยทั่วไปโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวทั้งจากทางชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจ และก็อยากมาศึกษา มาเรียนรู้อุทยานแห่งนี้ซึ่งผลสุดท้ายก็คือจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นแหล่งรายได้ให้กับพื้นที่ให้กับชุมชนให้กับจังหวัดมุกดาหารซึ่งก็จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตหลังจากที่เรามีรายได้แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ได้กรุณาร่วมกันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมการส่งเสริมท่องเที่ยวโดยใช้ฐานชีวภาพในครั้งนี้นะครับขอบคุณทางเบโดนะครับขอบคุณทางทททขอบคุณทางอุทยานนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอบคุณพื้นที่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารต่างๆนะครับที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ทุกท่านตั้งไว้ทุกประการนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการจัดงานครั้งนี้และ ขอให้งานการจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นประสบความสำเร็จดังที่มุ่งหมายไว้ทุกประการขอบพระคุณครับ
ทหารด้วยนะครับและก็ได้นำสื่อประชาสัมพันธ์นะครับผมและก็ทาง สองทุ่มนะครับประมาณสองทุ่มนะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักเดินป่านักเดินป่านะครับ สามารถรับของที่ระลึกเพิ่มเติมนะครับเป็นที่คณะหนังสือนะครับบริเวณจุดรับลงทะเบียนนะครับผมท่านละหนึ่งชุดนะครับผมเรียนเชิญนะครับ